โอเคได้
โอเค สำหรับคุณครูสุกิจวันนี้นะคะ กิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนดีเยี่ยมเลยค่ะ เด็กๆได้ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเอง แล้วก็เหมือนเด็กๆมีความกระตือรือร้นในการที่จะทำกิจกรรมในห้องเรียนค่ะ อันนี้ขอชื่นชมนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผน อยากให้ใส่ รายละเอียดนิดนึงอะค่ะ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างค่ะ
ค่ะสำหรับการจัดจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจเนาะเพราะว่าเด็กๆได้เตรียมอุปกรณ์นะคะ ในการที่จะมาทำมาทดลองลงมือทำเลย เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะแบบตั้งใจมากนะคะ ตั้งแต่คุณครูเอ่อเริ่มสาธิตนะคะ ตั้งแต่เกริ่นนำ
ที่จะได้มามันจะค่อนข้างเยอะใช่ไหม ทีเนี้ยหนูงงว่าแล้วทำไมเราถึงจะต้องใช้แค่ช้อนเดียวต่อน้ำหนึ่งจุดห้าลิตรแล้วแล้วที่เหลือเราจะเอาไปทำอะไรคะ
ก็คือในในแผนเนี่ยที่ว่าให้ทำหนึ่งขวดเนี่ยก็คือใช้ ในหนึ่งขวดเนี่ยที่จริงแล้วมันใช้ประมาณได้ไม่เกินสองช้อน แต่ที่ที่ให้ทำเนี่ยเนื่องจากสี่คนเนาะ ไข่เนี่ยมันก็คือใช้สองฟอง แต่ในในในอัตราส่วนที่ให้เตรียมมาเนี่ยเตรียมมาเผื่อเฉยๆ
อ๋อ
แต่ว่าที่ใช้สองฟองเนี่ยถ้าใช้สามฟองมันจะเหลือเยอะ แต่จริงแล้วถ้าเราทำจริงเนี่ยสี่คนเนี่ยมันจะเกือบเกือบพอดี แต่มันจะเหลืออยู่แล้วล่ะจริงๆฟองเดียวมันก็ยังขาดอยู่
อื
มันจะแบ่งครึ่งฟองก็ไม่ได้เนาะมันก็เลยต้องสองฟองไป
ม
แล้วก็ที่เหลือเนี่ยถ้าเราทำที่บ้านเนี่ยสามารถเพิ่มขวดได้อีก แต่เนี่ยวันนี้มันเป็นการเรียนการสอนเนาะที่มันใช้ในเวลาในชั่วโมงเดียวเนี่ย
อ๋อ อ
มันก็จำกัดื
ม
จำกัดด้วยที่ว่าในเวลาด้วย ก็
อาจจะกั้นใจนะคะ
ต้องได้แค่เนี้ย เนาะ
อ
ที่เหลือืก็
ม
ถ้าจะทำต่อคงไม่มีเวลาแล้วก็เลยว่าอ่ะไปราดโคนต้นไม้ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยไปในตัวด้วย
อ
ก็คือไม่ได้ทิ้งเปล่าหรอกก็คือให้ไปเทโคนต้นไม้เลย
ื ม
ก็เป็นฮอร์โมนพืชเหมือนกัน
อืมโอเคแค่สงสัยค่ะก็ที่เหลือก็เรียบร้อยดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อันนั้น
ปริมาณเนาะ
อ่ะ ค่ะ อ่าในในภาพรวมของการเรียนการสอนเนี่ยก็คือถือว่า เด็กคือ learning by doing ก็คือได้ได้ลงมือปฏิบัติดีแล้วก็ให้ความสนใจแต่ว่าก็คือขอเสริมอีกนิดนึงก็คือในเรื่องของการ การทำน้ำหมักแบบเนี้ยการทำน้ำหมักอันเนี้ยก็คือเห็น ที่อัตราส่วนอ่ะจะเป็นเรื่องของคือเป็นความสำคัญเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละกลุ่มเนี่ยคือลองสังเกตว่าคือเด็กเข้าใจเรื่องอัตราส่วนจริงจังไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่ผิดหรือว่าอะไรเงี้ยจุลินทรีย์ก็จะตายใช่ไหมคะทีนี้ว่าตอนเนี้ยตอนที่เราสอนเสร็จเนี่ย เราน่าจะมีสรุปกับเด็กอีกสักนิดนึงว่าข้อที่ควรระวังหรือว่าในการทำน้ำหมักให้ได้ประสิทธิภาพหรือว่าได้ผลจริงๆอ่ะเพราะเด็กเนี่ยพอมันสนุกกับการทำแล้วเนี่ยมันก็จะทำตามครู แต่เราไม่รู้ว่า concept ที่ควรจะได้จริงๆอ่ะเด็กแต่ละกลุ่มอ่ะได้ข้อมูลไปตรงไหมถ้าไปทำผิดส่วนหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะได้ไม่ประสบความสำเร็จก็คือเพิ่มอีกนิดนึงให้แต่ละกลุ่มช่วยกันสรุปว่าสรุปแล้วในการทำน้ำหมักเนี่ย อัตราส่วนในการที่เราจะใส่ส่วนผสมส่วนประกอบต่างๆเนี่ยมันต้องใช้ประมาณไหนแค่ไหนยังไงเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะที่ที่น่าจะเพิ่มอีกนิดนึงซึ่งมันน่าจะเป็นหัวใจของการสอนในในตอนนี้ด้วยเพื่อที่เด็กได้จะเอาไปใช้ได้จริงนะคะ
สรุปเรื่องของอัตราส่วน
ใช่ใช่เพราะว่าพี่พี่นั่งฟังอยู่ก็ บางทีก็จะงงเอ๊ะถ้า ถ้าถ้าเด็กอ่ะมันจะจับประเด็นได้ครบไหม เพราะมันเป็นเป็นหัวใจสำคัญเนาะ
ใช่ ก็เยอะเกินเนี่ยมัน
มันก็จะตายใช่ไหม
ใช่เพราะไข่มันเกินแก๊สไข่เน่า
เออทีนี้แต่ละกลุ่มเราไม่รู้ว่ามันเข้าใจแค่ไหนเออ
แต่ในในเรื่องสัดส่วนก็ได้ยินพี่แจ็คพูดตอนสอนเนาะแต่ว่าอันนี้คืออยากให้สรุปอีกทีนึงใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเด็กมันรับไปอ่ะมันอาจจะแค่ทำตามเราเราไม่รู้ว่ามัน
เรากำลังตื่นเต้นความการได้
อ่าอ่า
อืม
ทดลองอ่ะ
แต่พอไปทำจริงๆเฮ้ยครูให้ใส่อะไรเท่าไหร่วะ
ครับ
คือมีก็อยากจะใส่แหละ
เอา หนูขออ่าข้อเสนอแนะก่อนนะคะอย่างแรกก็อย่างแผนที่เห็นก็คือมันค่อนข้างที่จะคร่าวๆจนเกินไปอยากให้ใส่รายละเอียดนิดนึงแบบครูสาธิตให้นักเรียนดูแล้วก็นักเรียนทำตามอย่างเงี้ยมันมันมันดู
อ๋อเขียนบรรยายลงไปด้วยนะอ๋อได้ครับ
แคบไปอาใส่นิดนึงบรรยายเพิ่มหน่อยอาจแต่อาจจะไม่ต้องละเอียดถึงขั้นแบบขั้นตอนแรกกะปิหนึ่งช้อนคือไม่ต้องขนาดนั้นแต่แบบใส่หน่อยเข้ามาอีกหน่อย
ครับได้
ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการควบคุมชั้นเรียนในขั้นสรุปก็คือพี่แจ็คสอนมานี่คือดีมากเลยตั้งแต่เริ่มอ่ามีเปิดคลิปวิดีโอใช้สื่อหลากหลายอธิบายสาธิตแล้วจุดเด่นของพี่แจ็คก็คือ อธิบายอย่างละเอียดอ่าเห็นภาพนี่คือ คือคนนิเทศคือแบบเหมือนตั้งใจเรียนไปด้วยเลยอ่ะอ่าแต่ว่าในถึงขั้นตอนปฏิบัติเนี่ยเด็กเกิดความสนุกสนานแล้วคราวเนี้ยพอขั้นสรุปเด็กไม่ฟังแล้วก็ก็อยากจะให้เพิ่มเทคนิคการควบคุมชั้นเรียนในขั้นสรุปหน่อย
ใช่
อย่างเช่นตอนที่เพื่อนมานำเสนอหน้าชั้นเรียนอันเนี้ยก็ดีมากเลยเด็กได้เออกล้าแสดงออกได้ฝึกการนำเสนอแต่คนในห้องไม่ฟัง ก็อยากให้แบบอาจจะแบบปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้งอันเนี้ย basic basic ทั่วไปหรืออาจจะมีสัญลักษณ์ให้เด็กแบบเพื่อเก็บอ่าเพื่อเก็บเด็กแล้วให้ตั้งใจฟัง ค่ะแค่แค่นิดหน่อยที่จากเสริมนอกนั้นคือ
อันอันนี้ก็ถูกนะช่วงหลังรู้สึกเองหลุดเหมือนกันเพราะว่าหนึ่ง
คือ ใช่แต่
แต่กิจกรรมทำมันดีอยู่นะ
พอพอเด็กเขาเริ่มแบบอย่างท่านรองว่าเขาเริ่มเลยเถิดอ่ะมันว่าเขาสนุกพอสนุกแล้วเนี่ยจะเรียกความสนใจกลับมาเนี่ยไม่ได้แล้วการที่จะดุก็ดุไม่ได้ก็เหมือนมีกล้องอยู่อะไรเงี้ยก็แบบเหมือนครูดีครูสุภาพ
เออแต่แต่ดีเยี่ยมเลยวันนี้ เริ่มสนุกบางที อืม เออไม่ไม่เป็นไรเราเราต้องใส่เทคนิค
เราเราอาจจะ
หน่อย
อ่า
ไม่ดูก็เหมือนที่เราว่าอ้าวแต่ละกลุ่มต้อง
อ่า
อ่าใช่
รหัสการเรียนสร้างรหัสการ
อ่าไหนชู
ก็เลย
เรียน
ขวดขึ้นมาอ่ะเก็บลงไปอ่ะจับไหลอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กล้าดุ ก็ได้เก็บได้แค่บอกว่านับเลขนับหนึ่งห้าเข้าที่แค่นั้นเองได้แค่นั้นนึกออกแค่นั้น
เออ เออเออ
ใช่
ว่าเอ้ยทำไงดีเนี่ยสถานการณ์นี้คือ
เราต้องมี
นับแล้วกันนับหนึ่งห้าใครไม่นั่งที่ได้แค่
ท่าประจำตัวเรา
อืม
ในการที่
นั้นแต่ว่าก่อนนั้นเนี่ย
บางที
อ๋อ
ไปหาละ
เหมือนที่เราลง
ตื้อเหมือนกันเอาไงเนี่ยโหก็สนุกกันใหญ่เลย
ใช่ พี่พี่แจ๊คพูดอยู่เด็กยังเขย่าขวดอยู่เลยตอนสรุปทั้งที่เป็นขั้นตอนแบบสำคัญ
เออ ใช่ครับ ก็เลยก็
กำลังมันเลย
นะใช่
ยืนมองก็ยืนนึกอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกแป๊บนึงดีกว่าดูแล้ว
เออ
พูดไปก็คงยังไม่แป๊บๆก็น่าจะหลุดแล้วหลุดไปแล้วอ่ะตัวผมรู้ตัวนะผมหลุดไปแล้วเอาไม่อยู่แล้ว
ใช่ต่อ ต่อให้แบบ เสริมแบบที่พี่หน่อยว่านะว่าเอ้ย
ก็เลยนับเลขแล้ว
ใส่มาตราส่วนใส่อะไรแต่ถ้าเด็กไม่ฟังมันก็
อืม
ให้แต่ละกลุ่ม
เออ
ก็ให้
มันสรุปแล้วเราก็จะวัดผลได้เลย
แล้ว แล้วด้วยด้วยมองเวลา
<laughs> มันใกล้ละ
เกินมาสามนาทีเอาแล้วเวลาก็จะหมดสรุปก็เลยสั้นๆแต่จริงๆก็อยากจะพูดใหญ่หน่อย
ไม่อืมค่ะไม่เป็นไรไอการสรุปแล้วก็ยืดหยุ่นตามเวลาแต่ว่าการเก็บเด็กก็คือ
ไม่ทัน เพราะเหมือนมีกล้องมีอะไรมันกดดันนะคุณครู
เออใส่ใส่เทคนิคเข้าไปหน่อยเสริมนิดหน่อยนิดเดียวนอก
ใช่ มา
เวลาก็
นั้นมัน
รีบร้อนเร่ง
จะเกินเนาะ
ดีมากเด็กได้ปฏิบัติ
เออเด็กกำลังนั่งอยู่เร็วๆลูกเดี๋ยวไม่ทันอะไรเงี้ย
แต่เป็นการสอนที่ไม่น่าเบื่อไงก็คือเด็กมันได้ลงมือทำ
ค่ะ เด็กได้เตรียมของมาเองฝึกความรับผิดชอบใครไม่เอามาครูก็มีสำรองอะไรอย่างเงี้ยโอเค
ใช่ คืออย่างน้อยมันก็รู้แหละว่าขั้นตอนการทำยังไงแค่ไปไปเน้นเรื่องอัตราส่วนให้มันนิดนึงเผื่อเดี๋ยวมันไปใส่ผิดจุลินทรีย์ตายหมดใช้การไม่ได้อีก
แล้วเรื่องจุลินทรีย์ก็อธิบายอย่างละเอียดมากเลยว่าเฮ้ยกะปิต้องละเอียดนะไม่งั้นจุลินทรีย์กินไม่ได้ตายเป็นแก๊สคือแบบ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
เออ แบบว่าสอนได้อย่างละเอียดเป็น
ที่
สอนดี
จุดเด่นของ
เขายกตัวอย่างในชีวิตประจำวันของเด็กด้วยค่ะอืมก็เลยเด็กก็เลยแบบ
คืออืมอืม
อืม
อ๋ออ๋ออะไรประมาณนี้ก็เลยเข้าใจง่ายอืม
อืมอืม สอนได้ดีแหละ
แต่สอนดีมันเห็นเห็นดีแบบเห็น
ดีมากเลยค่ะ
อืม
พัฒนาแบบดีขึ้น
แค่ปรับให้มันเข้ากับเด็ก
โอ้กำลัง
ดี
เราเรื่องเด็กเรา
ใจนะ
ขึ้นเยอะดีขึ้นเรื่อยๆเลยดีดี
สมาธิกระเจิง
เดี๋ยวคราวหน้าคราวหน้าเอาใหม่
ดีมากดีมากพี่แจ็คใช้คำว่าดีมากแต่ว่า
เอาใหม่
ทุกสิ่งอะเนาะมันไม่มีอะไร perfect หรอกเราก็เนี่ยนิดนึงพัฒนากันไป
ใช่ครับ คอมเมนต์ได้ครับไม่
ค่ะก็อ่ะเดี๋ยววันนี้ให้พี่แจ็คสรุปประเด็นเลยว่าเอาหนึ่งประเด็นที่อยากจะไปเขียนใน
ดีครับ
พี แอล ซี ที่คิดว่ามันเป็นปัญหา
อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยผมเลือกเอาที่ท่านรองบอกก่อนดีกว่าเรื่องของการควบคุมชั้นเรียน
หนักสุดแหละ
อันเนี้ยเดี๋ยวว่าจะไปปรับเรื่องของการควบคุมว่าดูจังหวะดูเวลาการเรียกเด็กกลับจะเรียกยังไงอันนี้ต้องไปคิดต่อว่า
อ่า ใช้คำว่าใส่เทคนิค
จะใช้เทคนิคยังไงบ้างที่มันจะสามารถ
ใช่
เพิ่มเทคนิค
คือช่วงที่เขาสนุกเนี่ยเขาไม่ได้สนใจแล้วแหละนะ
อ่า
นี้จะเรียกกลับยังไง
สาเหตุปัญหาก็คือนักเรียนเพลิดเพลินกับ
เออ ใช่ครับ
กิจกรรมจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ดูแล้ว เอาไงดี
อ่านิดนึงก็
แล้วด้วยว่า
ก็อย่างอย่างที่เราไปอบรมเขาจะมีรหัสใช่ไหม ที แอล ดี ปุ๊บเราจะต้องรู้แล้วเราต้องทำยังไงคือเราต้องมีรหัสประจำตัวเรา
อืมใช่แต่อาจจะมี อาจจะมีข้อ
ชื่อเรา
ก่อนก่อนที่ก่อนที่
อ่า
ไม่ได้
ก่อนที่จะสอนอาจจะต้องมีข้อกำหนดกันก่อนว่าถ้า
เดี๋ยวเราไปสอนเลยนะ
เอ่อเจอแบบเนี้ย
พอเราให้รหัสนี้ปุ๊บทุกคนต้องทำรหัสพร้อมกัน
เออทุกคนต้องมาอะไรอย่างที่หน่อยว่า
อ่าและดึงดูดความสนใจเนาะก็
อ่า
อ่าใช่เหมือนตอนเราอบรมเนาะ
ไป
แล้วก็เรื่องของเอ่อเรื่องของแผน นะครับ
แต่ ก็แต่ถ้าเขียนก็เอาแค่ประเด็นเดียวเนาะแต่เขียนก็
แผนก็ อาจจะให้มันมีเนื้อหาที่มันเหมือนเพิ่มมากขึ้นอาจจะมีการอธิบายให้มันพอเข้าใจ
รายละเอียดนิดนึง
มันสั้นไปก็อาจจะดูแบบห้วนไปเนาะอาจจะ
เหมือนว่าคนอื่นมาอ่านแล้วคือสามารถสอนตามเราได้เลยสมมติว่าถ้าเราเอาแผนนี้
มีบอก
อ่า
ให้คนที่สอนแทนสอนได้
แล้วก็
แต่ไม่ต้อง
อัตราส่วนเนาะที่พี่หน่อยบอกว่าอัตราส่วนควรจะแบบให้ชัดเจนกว่านี้อาจจะมีการสรุปอีกรอบนึงให้เด็ก
คือคือเด็ก เออใช่ว่าเด็กมันเข้าใจจริงไหมแค่ให้มันพูดก็ได้
เออว่าเด็ก เทียบอัตราส่วนได้ไหมถ้ามันปริมาณเยอะกว่านี้เด็กจะทำไงอ่า
พูดออกมา อืม
ตอนนี้อันนี้แค่ขวดเดียวถ้ามันเป็นถังล่ะ
ใช่
หรือเป็นโอ่งเป็นอะไรเงี้ยเด็กจะไปเทียบใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมอันนี้ก็เรื่องของคณิตศาสตร์เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่
มันก็บูรณาการกัน
ดี บูรณาการ
เนี่ยอยากอยากรอเห็นของเด็กว่าอาทิตย์ต่อไปมันจะชมพูขนาดไหน
อันนี้ก็คือ
อืม
แต่ก็ยังยังอยู่
พี่ก็แนะนำ
พี่เทิร์นเห็นแล้วพี่เทิร์นบอกว่าแจ็คทำบอกอันนี้ก็
ใช่ไหมคะตากแดดอยู่ใช่ไหมคะ
พี่
คือทำให้เด็ก
แนะนำต่อยอดเด็กเพราะว่าห้องเนี้ยมันปลูกผักชีอยู่
อืมอืม
พี่ก็บอกมันว่าให้ให้เอาเนี่ยเดี๋ยวใช้ได้แล้วนะเอาไปลองถ่ายผักชีก่อนใช้นะไว้แล้วลองเอาไปใช้ซิแล้วหลังหลังที่ใช้ไปสักพักเออ
ว่ามันจะโตหรือมันจะตาย
ถ่ายรูปอีกทีนึง
นะ
ถ้าได้ผลนะหนูไปทำขายได้เลย
ไม่ยังมีสีเดียว
ที่ที่จริงแล้วมันมันมีใน Shopee ด้วยเนาะ
น่าจะให้ยุ้ยเอาออกมาให้
มันดีนะจริงๆแล้วอ่ะ
มีขายใช่มันขายมานานแล้ว
ใช่
ที่ที่จริงผมเคยทำตั้งแต่เรียนเก่าแล้วเนาะ
ได้นะเออพี่พี่แจ็คดีอยู่นะหนูว่า
แล้วมีขาย Shopee มันมาพักแล้ว
อืม
คือคือที่จริงแล้วเขามีการเอาไปตรวจแล้วนะครับมันมีธาตุอาหาร เอ็น พี เค แต่ว่าตรวจโดยภาพรวม
จริงๆมัน
ยังไม่แยกออกมาว่าธาตุไหนเยอะ
ทำโครงทำอะไรโครงงานต่อยอดเลยได้นะ
เป็นผลิตภัณฑ์โรงเรียนได้เลยนะ
งั้นงั้นพี่แจ็คก็ทำ
ให้เด็กมันทดลอง
ใช่
จริงก็เป็น
เนาะ
เป็นการสอนที่เหม็นมาก
โครงงานคณิตศาสตร์ได้นะคะ
ข้อเสียข้อหนึ่งนะคะเหม็น
ใช่อัตราส่วนเพราะอัตราส่วนสำคัญนะ
เออ อันตอนตอน
พูดเล่นพูดเล่น
ถ้าใส่เยอะก็ตายหมดไง
นี้ก็คือคุยกับพี่เทิดไว้บอกว่าเนี่ยวันนั้นวานคุยกับพี่เทิดเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมี
เป็นโครงงานของเด็กเล็กได้เลย
มีนี่เนาะทำ <coughs> มีนิเทศเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เด็กออกมาแต่เดี๋ยวผมให้เด็กส่งก่อนคือแดงแล้วให้คะแนนอะไรเงี้ยเพราะเด็กเขาต้องไปทุกวันเนี่ยช่วงนี้เขาต้องไปเขย่าแล้วก็
อืม
ไล่แก๊สออก
บางคนอาจจะกลับบ้านไปควักกะปิแม่มา
ก็บอกว่าวันนี้กำลังแซวมันอยู่ว่าเดี๋ยววันนี้อะเครื่องครัวแม่หมดแน่ๆเลย <laughs> ทำไม่เต็มบ้านเลย
ไม่เหมือนนี่อะไร
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แจ็คจะได้ไปเสริมกับดินไส้เดือนพี่เทิด
พูดเด็กเราอ่อนด้วย
ใช่
ว่าเราสามารถต่อต่อ
พี่เทิดเขาก็ทำอยู่นะแต่เขามีไม่กี่ขวดใช่ไหม
อ่าอ่า ใช่แก
เห็นแกมาเห็นผมอยู่
เออแกแต่ว่าแกไม่ได้แบบว่าแกเอาหัวเชื้อสำเร็จมาแบบว่าอันนี้
เออ
พี่จะเอาทำพี่ไปสอนวิชาคณิต
ก็อันเนี้ยของผมมีหัวเชื้อนี่ทำไว้ห้าสี่ห้าขวดใช่ไหมเดี๋ยวผมจะให้เด็กอ่ะที่จริงในชั่วโมงจะให้ใส่แต่ว่าไม่กล้าเปิดนึกไปไม่ไม่เอาดีกว่าเพราะว่าเปิดมากลิ่นมันแรงแล้วเด็กทำหกนี่
คือมันมีประสบการณ์จริงด้วยไง
เรื่องใหญ่เลยมันจะเหม็นไปสองวันเลยอ่ะ
ทำให้มันสอนได้ดี
ไม่งั้นเวลาเวลาพี่แจ็คสอนอย่างนี้ต้องไปพื้นที่โล่งดีกว่า
ใช่ เออ
เราเราค่อยไป
เพราะว่า
ก็
เติมทีหลังเอา
พื้นที่อับตอนนี้กลิ่นไม่ไหว
คือที่จริงอะ ผมจะไม่ทำข้างบนนะแต่ว่าพอมานั่งดูแผน
อืมเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์
ถ้าทำเลยเนี่ยเด็กจะไม่รู้ถึงประโยชน์ของมันไม่รู้ที่มาที่ไปว่าทำไมต้องทำทำเพื่ออะไร
วิทยาศาสตร์เอาไปส่องจุลินทรีย์ต่อสิให้เด็กมันเห็นด้วยหน้าตาเป็นยังไง
แล้วทำแล้วได้อะไรอะไรเงี้ย
เป็นเป็นการปรับยืดหยุ่นได้ดี
ก็เลย เออก็เลยบอก
เออ
เฮ้ยเราต้องมีเนื้อหาแต่นึกในใจแล้วว่ามันมันต้องเหม็นต้องเลอะห้องเขาอะก็บอกครูยุ้ยไว้นะถามครูยุ้ยบอกครูยุ้ย มันต้องมีเลอะบ้างนะอะไรเงี้ยครูยุ้ยบอกไม่เป็นไรพี่อะไรอะไรเงี้ยบอก
เออ
มันมันจะมีคนที่หิวข้าวคนที่เหม็น
อืมใช่ผมว่า
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าคาบต่อไปหนูก็เอาเด็กมาเรียนห้องหนูแหละ
ใช่เนี่ย
คนที่อยากกินไข่เจียว
ครูนายเขารู้เชิงกันเลยเขาให้เด็กเรียกเด็กบอกว่าโอ้เกรงใจนะบอก
มันมันใช้การได้แล้ว หลอดไฟ
เออเราคิดแผนที่มันไม่นี่ไปไหมอะไรเงี้ยเลอะเทอะอะไรเงี้ย
เรียกอะไรนะเซนเซอร์ใช้การไปได้แล้ว
จริงก็อยากจะไปข้างล่างนั่นแหละ
ชอบพี่แจ็คพูดเวลาพูดนะ
แล้วเวลา
เวลาอธิบายดี
อืม
ที่จริงที่จริงที่จริงแผนเนี่ยเล่าให้ฟังนิดนึงที่จริงอ่ะผมจะสอนเรื่องของวัสดุเหลือใช้
ละเอียดละเอียดมาก
แต่งี้ด้วยมันข้ามไปเรื่อยๆโดนวันหยุดผมก็โดนเลื่อนไปใช่ไหมผมก็เลยต้องเปลี่ยน แล้วมันก็เลยรีบรีบเร่งในการทำก็เลยต้องมาเจอแผนตัวนี้
เอ่ออันนี้จะดีแล้ว
เออเพราะว่ามันเรื่องปุ๋ย
เอาตามตามตามสภาพตาม
ค่ะอันนี้
มันไม่ทัน
มีสถาบันไดโนเสาร์
มันเลย
อันไหน
เอา
ไป
ก็ได้ดี
ไปแปะตูดช้าง
ครับ
เออเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
เดี๋ยวไปแจกให้เขาเก็บ
อืมใช้ได้ครับ
แล้วพี่แจ็คอธิบายได้ดี
ดีมากค่ะคุณ
ครับ
ดีจริง
พี่
พี่ยังได้ความรู้ไปด้วยเลย
นี่เป็นเป็นจุดเด่นของพี่แจ็คเลยนะเห็นหลายคาบแล้วถ้า
ในการ ในเรื่องการพูดมีทักษะเรื่อง
เหมือนเหมือนเขามี
เออถ้าเรื่องการอธิบายเขาอธิบายแบบลึกอืมอธิบายแบบลึกละเอียด
การพูดไง
นี่แหละ
ไม่ใช่ความทักษะ
หลักของการพูดเก่งมันจะ
อ่า
การพูด
ได้เสริม
มีทักษะเรื่องการพูด
ได้สาระ
ประสบการณ์จริงด้วยใช่ไหมมันเลยทำให้เสริมได้
แต่ คือ เอาจริง <laughs> ก็คือประสบการณ์จริงส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็มานั่งอ่านความรู้
อ้าวใช่ค่ะแต่แต่พี่แจ็คสามารถ
ที่จริงที่จริงถ้าไม่ตื่นเต้นอาจจะพูด
ธรรมดาไม่มีใครเนาะ
ถ่ายทอดออกมาได้
เอ่อ
ธรรมดา
ดี
มานั่งอ่านความรู้ว่า
แหละ
ถ้าพี่สอนพี่ก็
อ่าหนูยังมาอ่านวิทย์ปสองอยู่เลย
น้ำปลาเนี่ย อะไรกับพืชผมก็นั่งอ่านเพิ่มเติมด้วยครับเพราะว่า
อืมยังมาอ่านวิทย์อากาศอะไรกี่เปอร์เซ็นต์ยังมาทบทวนอยู่เลย
เพราะว่ากลัวเด็ก เผลอถามย้อนมาคู่ใส่นี้เพื่ออะไรอะไรเงี้ยโดนถามย้อนกลับมา อันนี้จริงๆนะเช้ามานั่งมานั่งทบทวนอีกเฮ้ยถ้าเด็กถามอย่างนี้เราจะตอบได้ไหมเงี้ยกลัวแบบถามละเอียด
ปกติเขา เด็กเราไม่ถาม เด็กเราตั้งคำถามไม่เป็นหรอก
โดยเฉพาะห้องนี้ด้วย
ถึงถึงต้องเรียกให้มันสรุปไงเพราะมันตั้งคำถามไม่เป็นเราก็
จะถามอะไรที่มันไม่ใช่ <laughs> จะถามอะไรแปลกๆเด็กเรา
เราก็จะวัดไม่ได้ว่ามันได้แค่ไหนไง เพราะมันไม่ถามเนี่ยแหละเราก็เลยต้องให้มันสรุปด้วยคำพูด
อืม
ไป
โอเคค่ะสิ้นสุด
ไป stop ไหม
ขอบคุณค่ะวันนี้
อะไรนะห้าผ่านค่ะ
ห้าผ่าน
นี่ครับ
อุ้ยทำไม
หกสิคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เดี๋ยวคราวหน้าจะทำให้ ดีเลย
หกค่ะหกค่ะ
พี่แจ๊คค่ะฝากไหม ขอบคุณค่ะ
น้องเฟิร์ส เดี๋ยวดูก่อน
แต่ตรงนี้วิเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะปิดเองใช่ไหม
ไม่มีคนดูจบอ๋อ